นี่นะครับ ผมทำคอกลูกวัวนะครับ ไว้ให้ลูกวัวนะครับ มุดเข้าไปได้นะครับ โดยการถอดเหล็กตรงนี้ออกไปสองอันนะครับ ลูกวัวจะเข้าไปกินอาหารข้นกันนะครับ เป็นการฝึกให้ลูกวัวได้กินอาหารนะครับ ตอนนี้ลูกวัวผมอายุหนึ่งเดือนกว่าทุกตัวนะครับ ก็เริ่มกินหญ้าได้แล้ว ผมก็เลยให้กินอาหารนะครับ เพื่อจะได้พัฒนากระเพาะรูเมนนะครับ ยิ่งลูกวัวพัฒนากระเพาะรูเมนได้เท่าไหร่นะครับ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีกับเรานะครับ หนึ่งนะครับ เราจะได้จับอดนมได้เร็วขึ้นนะครับ จับหย่านมได้เร็วขึ้น แล้วก็ลูกวัวจะโตดีนะครับ จะโตเร็วครับ สอง จะลดภาระการพึ่งพาน้ำนมแม่นะครับทำให้เราลูกแม่วัวทำน้ำนมน้อยลงหรือว่าอะไรเนี่ยครับทำให้แบบแม่วัวกลับสัตว์ได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นการแบ่งเบาภาระแม่วัวนะครับ ตรงนี้นะครับวัวตัวใหญ่ไม่สามารถจะเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถมุดเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่มีคอกวัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้ของผมก็ไม่ได้ทำดีมากนะครับทำพอถูพอไถไปนะครับ ตามสภาพครับ แต่อยากจะแนะนำนะครับว่า ใครมีคอกวัวนะครับทำที่ทำแบ่งโซนไว้นะครับ โซนหนึ่งนะครับ ให้ลูกวัวนะครับ สามารถมุดเข้าไปกินอาหารได้นะครับ หรือว่าเราให้หญ้าอะไรไว้ก็ได้นะครับ ให้มันหัดกินครับ ฟางหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ จะส่งผลดีกับทั้งลูกวัวและก็ทั้งเรานะครับ ลูกวัวจะได้มีการพัฒนากระเพาะรูเมนนะครับ จะได้โตเร็ว หย่านมได้เร็วนะครับ แล้วก็ลดภาระการพึ่งน้ำนมแม่นะครับ และอาจจะมีส่วนช่วยทำให้แม่วัวกลับสัตว์ได้เร็วขึ้นนะครับ ฝากไว้ครับ